คุณมีภาวะเลือดซีดเลือดจางหรือเปล่า โดยไม่จำเป็นจะต้องตรวจเลือด ข้อที่หนึ่งค่ะหนึ่งถอดแว่น แล้วก็เลิกดวงตา เวลาเลิกอย่าเอานิ้วชี้นะ ให้ใช้นิ้วโป้งนะ กดไปที่ตาอย่างนี้ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ดูเปลือกตาหนึ่งสองสามสี่ถ้าเปลือกตาแดงๆอย่างเงี้ย ไม่ซีดไม่จาง อันที่หนึ่งนะ ดูเปลือกตา อันที่สองดูที่ผิวพรรณหรือดูที่ริมฝีปาก ถ้าริมฝีปากซีดๆดำๆเนี่ย โอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจก็มีนะ โอกาสที่จะติดบุหรี่ก็มีนะ แต่เราติดเอาเอาบุหรี่ออกไปนะ โอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจเนี่ยมีคนที่มีริมฝีปากคล้ำๆดำๆที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะ โอกาสเนี่ยมี และที่สำคัญที่สุด เราดูที่สีผิวและดูที่เล็บค่ะ เมื่อกี้ดูที่เปลือกตา ดูที่เล็บ เล็บคนเราเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องเป็นสีชมพูอ่อนๆ แต่ถ้าเราบีบไปปุ๊บนับหนึ่งสองสามปล่อยปุ๊บ เล็บเราไม่เป็นสีชมพูเลย หรือเลือดมันวิ่งผ่านเล็บเราเนี่ย ไม่ดีนักหรือไม่เร็ว แสดงว่าคุณมีปัญหาเลือดซีดเลือดจาง และอีกอย่างหนึงก็คือ มือมันชา เท้าก็ชา เป็นเหน็บอยู่ตลอดเวลา เนี่ยมีโอกาสเป็นเส้นเลือดเขาเรียกเป็นเลือดจาง และที่สำคัญไปกว่านั้น คนที่มีปัญหาเลือดซีดเลือดจาง นอนก็เต็มที่แล้วตื่นมามันทำไมวิงเวียนศีรษะเหมือนกับคนผู้หญิงที่เป็นเมนอะมึนหัวไปหมดเลย แล้วก็ลกหรือเปลี่ยนหัวมึนไปหมดเซอย่างนี้ก็เซเซอย่างนี้ก็เซ อันเนี้ยเป็นข้อวินิจฉัยอีกอย่างว่า คุณมีโอกาสเป็นภาวะเลือดซีดเลือดจาง ผมร่วงค่ะ นะนะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งปัจจัยและที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณเป็นเลือดซีดเลือดจางแล้ว เรามีทางออกค่ะ และเรามีทางรอดก็คืออาหารค่ะ ติดตามกดไลค์กดติดตามไว้นะอาจารย์จะตอบว่าอาหารอะไรที่จะเพิ่มเลือด ให้เลือดเราเนี่ยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดแดงได้เป็นอย่างดี เอาตามมาเลยค่ะ